อันนี้คือใต้อ่างนะครับ ใต้อ่าง เราต้องประกอบสะดือนะครับ นี่ใต้อ่าง ที่เราจะ ใส่กัน อันนี้คือท่อน้ำทิ้ง นี่ครับ ใต้อ่าง แล้วนี่คือบนอ่าง เราก็วางเข้าไปแล้วครับรอแต่ยาปูน ในรูปในทรงพอดี คอยติดตามต่อไปครับ
แล้วก็ทำไอ้ที่หลังทำซิงค์ที่หลัง นะ
ครับ
แต่บอกไปเอานั่นที่นู่นทิ้งต่อเอาตรงนี้ก็ได้
เอามีแล้วนี่หว่าโอ้สมอง
เล็กสักอย่าง
แล้วก็ไม่บอกเลยลูกพี่
เพิ่งเพิ่งคิดได้ไง
ติดได้
ภาคด้วย ซับไทยด้วยซับไทย
กำลัง ฉาบปูนนะครับ
อืม
เนื่องจากว่าเอาอ่างตัวใหม่มาติดนะครับอาจจะมีการ ผิดเพี้ยนไปบ้างนะครับก็ เติมแต่งด้วยปูนนะครับ อันนี้เป็นปูนสำเร็จนะครับ หาซื้อง่ายไม่ต้องผสมทรายนะให้เมื่อยมือ จริงๆการตั้งอ่าง ไม่ไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือเหตุสุดวิสัยครับเป็นช่าง เมื่อสามสิบปีที่แล้วเขาทำไว้นะครับ
เราต้องมาแก้ตอนหลังสามปีให้หลัง
นี่เราได้มาแก้ตอนพศสองพัน สองพันยี่สิบ ตามยุคตามสมัยครับ นี่ก็คือเทคนิคเบื้องต้นนะครับ ฟองน้ำเลยฟองน้ำเลย
สะดือใส่กัน จบเลยเนี่ย
ก่อนจะติดนะครับประกอบอุปกรณ์เข้าไปก่อนนะครับนี่นะครับ นี่คือท่อชาร์ปนะครับ จะได้ไม่ต้องมุดไปประกอบข้างล่างให้เมื่อยครับ ย้ายข้างล่าง
จับไว้
ยังไม่ตรงเดี๋ยวยังไม่ได้นาน อ่ะโอเค ยังไม่ลงหลุมนะ ยังไม่ลงหลุมเอา เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ย เอาเอาเลย เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ พอแล้ว
เราวางอ่างเสร็จแล้วเราก็จะแปะกระเบื้องนะครับ นี่ครับ แปะกระเบื้องตามขอบ ตอนนี้เราก็แต่งขอบเสร็จเรียบร้อยครับ จะเริ่มวางกระเบื้องแล้ว ด้วย ให้เสียงภาษาไทยด้วย
มาแต่งกระเบื้องครับ ผมทำได้คุณก็ทำได้นะครับ อันนี้คือเอาเศษกระเบื้องที่เหลือนะครับ มา มาปูใหม่นะครับ คลิปอาจจะนานหน่อยครับ แต่ว่ามีประโยชน์ครับ ปูนไม่ต้องไม่ต้องลงเยอะมากนะครับ ถ้าอัดปูนไปเยอะเดี๋ยว กระเบื้องจะไม่ลงนะครับ
ผ่าน
ก่อนจะปูกระเบื้องนะครับต้องล้างกระเบื้องด้วยนะครับเอาแช่น้ำนะครับ จะทำให้กระเบื้องนั้นติดกับปูนได้ยาวนานขึ้น แต่ตอนนี้เกิดปัญหานิดหน่อยครับยาวไปครับเดี๋ยวต้องไปตัดทิ้งก่อนนะครับ ไม่จริงเหรอ สักครู่นะครับ นี่ครับยาวไปนะครับ ก็ตัดออกเล็กน้อย
เป็นการเปลี่ยนอ่างซิงค์นะครับ อ่างล้างจานนะครับ ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายครับ เหลือนิดเดียวครับ เหลือไม่เยอะครับ
สั้นไหมครับ
ครับ ใกล้จบแล้วครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้ว ตอนนี้เหลือแต่ยาแนวตามร่องกระเบื้องตรงนี้ครับ ยาแนวตามร่องกระเบื้อง คุณยาแนว แต่ปูกระเบื้องเสร็จแล้วครับ นี่คือการเปลี่ยนอ่างซิงค์หรืออ่างล้างจานครับ
หมด
ต่อไปคือการยาแนวครับ เพื่อจบงาน งานนะครับ
บอกไปรายงานส่งรูปไปให้เจ้านายอยู่
ขอบคุณมากๆนะครับที่ดูคลิปจนจบ สวัสดีครับ ครับ ก็รับชมกันจนจบแล้วนะครับสำหรับคลิปเปลี่ยนอ่างซิงค์หรืออ่างล้างจาน ก็ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายครับ ถ้าทำเองได้ก็ ก็เก่งครับ แต่สำหรับช่างก็ ยากนิดๆ มันต้อง สกัดปูน วางอ่าง วางถ่ายระดับอ่างให้มันได้แนว แล้วก็ปูกระเบื้องยาแนวอีก หลายอย่างครับ ขอกราบ ขอบพระคุณ ทุกท่าน ที่อุตส่าห์รับชมคลิปจนจบนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่างเล็กช่องเล็กๆช่องนี้เลยนะครับ แล้วก็ช่างมาหาครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ